สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ limp ck Zoo กันอีกแล้วนะครับ ใน part นี้ของวันพฤหัสวันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกรงน้องๆนะครับ เพิ่มเติมฝั่งนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ เออกะว่าจะทำให้มันเป็นแบบว่า กรงแบบล้อมรอบหมู่บ้านอะกรงล้อมล้อมรอบหมู่บ้านของ staff ตรงนี้ครับ เป็นกรงล้อมรอบเลยกรงใหญ่ใหญ่ๆไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เลี้ยงน้องลิงนะครับ น่าจะเป็นลิง ลิงแบบว่า แบบลิงหิมะเออ หรือว่าจะเลี้ยงยีราฟดีวะ ผมอยากเลี้ยงลิงเพราะว่าลิงเนี่ยมันสามารถทำให้คนเข้าไปเดินได้นะครับ คนก็จะเข้าไปเดินนะครับ แล้วก็ให้เงินให้อะไรนะ ตรงนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลิงพวกลิงเนี่ย มันจะ คลอดลูกออกมาเร็วนะครับ มันก็ทำให้แบบว่าลูกแล้วมันลูกโตเร็วด้วย มันก็จะสามารถทำให้เราขายลูกของลิงนะครับ เออแบบปล่อยเข้าสู่ธรรมชาติได้เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะ เงินใบไม้นะ เราต้องการเงินใบไม้มากๆเลยตอนนี้นะ จริงตอนนี้เรามี quest นะครับ เกี่ยวกับน้องแพนด้านะครับกรงนี้นะ quest ก็คือให้เราปล่อยหมีแพนด้านะครับ คืนสู่ธรรมชาตินะฮะให้ครบห้าตัวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เรามีหมีแพนด้าเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะครับ ก็คือตัวลูกสาวเขานะ นี่ฮะ ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อายุห้าปีนะครับหนึ่งเดือน เอ่อเราต้องเร่งมือนะครับ เร่งมือในการที่จะเอา แพนด้าตัวอื่นมาอยู่ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับ นี่เป็นไง ตะโขงเราโตหลายตัวแล้วนะครับ โตหลายตัวเลยนะ ก็น่าจะพร้อมที่จะ คืนสู่ธรรมชาติแล้วหรือเปล่า อ่ะไหนลองดูดิว่าเราสามารถที่จะส่งตะโขงคืนสู่ธรรมชาติได้หรือเปล่าครับ เรามาดูตัวที่มันอายุเยอะๆก่อนนะครับสองตัวนี้นะ นี่ก็คือตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เนี่ยโอ้โห นี่ไอ้พวกลูกๆนี่ก็สีทองหมดเลยนะ ไอ้ตัวนี้ยังไม่โตครับ เนี่ยตัวนี้โตแล้วนะครับ ก็เป็นสีทองนะ คือตัวผู้เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้ตัว ตัวนี้อายุสิบสี่ปีนะ ส่วนใหญ่ที่ตัวที่อายุสิบสี่ปีจะโตแล้วนะครับ เนี่ยสิบสี่ปีเจ็ดเดือนนะครับ ก็อยู่ได้อีกหลายปีเลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวตัวพ่อแม่พันธุ์ผม ขายไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ อายุสามสิบปีเนี่ย เออเดี๋ยวเอาขายไปเลยนะครับ นี่กดอันนี้นะ สามสิบปี หรือว่าเอาไปขายใน trade center ดี ถ้าขาย trade center เนี่ยเราสามารถตั้งราคาได้นะครับ แต่ว่าเราต้องรอเงินนะ ขายแบบนี้ไปเลยก็ได้ นี่ครับได้มาสองร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพวกจระเข้เอ้ยไม่ใช่จระเข้จระเข้อีกแล้ว พวกตะโขงพวกนี้นะครับเขาจะหา ตัวจ่าฝูงนะครับแล้วเราก็ต้อง ลบไอ้ตัวพวก ที่มันแบบว่ามีปัญหาทิ้งไปนะ ตอนนี้มีเงินใบไม้ห้าร้อยแล้วครับ เราสามารถที่จะ ซื้อน้องแพนด้าได้ไหมนะ โอ้ซื้อได้ครับตัวผู้ด้วยนะ โอ้หาตัวที่มันแบบว่าอายุไม่เยอะมากครับ อ่ะตัวนี้แล้วกันนะ ดีไหม โหตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าแต่อายุเยอะกว่านิดเดียวนะ ได้อยู่นะครับเอาตัวนี้แล้วกัน อ่ะโอเค เอาคู่มาส่งให้น้องแล้วนะครับ <laughs> น้องแพนด้านี่นะครับกำลังวิ่งมาเป็นคู่นะ โอ้ในที่สุดครับ ห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวนสัตว์ของเรา เล่นกันมาตั้งหลาย part นะครับในสุดวันนี้ก็ครบห้าดาวสักทีหนึ่งนะ นี่มาแล้วนะครับ น้องแพนด้า <laughs> เฮ้ยน่ารักนะ เออมาอยู่เป็นคู่กันนะครับหวังว่าจะไม่กัดกันนะเราอะ โอเคตอนนี้มีเสือเราบาดเจ็บตัวหนึ่งนะครับจากการต่อสู้กันเองนะ โอ้เนี่ยครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับไปทำการรักษาแล้วนะครับ อุ้ยตอนนี้ลูกหมูป่าออกมาแล้วนะครับหืมน่ารักเชียวนี่นะครับเขาเป็น จ่าฝูงเนาะ เนี่ยมันเสือสองตัวมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับเนี่ย มันกัดกันนะ อืม ทำไมต้องกัดลูกตัวเองด้วยไม่เข้าใจ เอาผมว่าจะมาแก้กรงตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ช้างอะครับมันชอบทำลายกรงนะ คือผมไม่รู้ว่าไอ้กรงกระจกนี่มันจะ <laughs> มันจะทนไปได้ถึงเมื่อไหร่นะครับเออเปลี่ยนเป็นแบบกรงเลเวลสูงๆเลยไหม เปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนเป็นกรงเลเวลห้าดีกว่านะครับเออเราเอาแบบ เปลี่ยนนี้เป็นกรงเลเวลห้านี่เปลี่ยนนี้เลย อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับกรงช้างนะ เปลี่ยนเป็นกรงเลเวลห้าแล้วนะครับน่าจะไม่มีปัญหาในการ ชนแตกออกมาแล้วนะ เอาอีกแล้วอ่ะมันทะเลาะกันอีกแล้วครับ อ๋อมันไม่ทะเลาะ อันนี้คือผสมพันธุ์กันอีกแล้วเหรอ เอาแล้ว มีลูกแน่นอนครับ <laughs> ลูกยังเยอะอยู่เลยเนี่ยมีลูกอีกแล้วเหรอ โหดูตัวใหญ่กันมากเลยนะครับ อันนี้ชอบแบบไซส์เล็กเหรอ เออเอาแล้วมีลูกอีกแล้วครับ ตอนนี้เสือไอตัวลูกมันโตแล้วนะครับแล้วก็มันก็กัดกันตลอดเลยครับ ผมต้องตัดสินใจเอาลูกเสือตัวหนึ่ง ออกไปนะครับซึ่งอาจจะต้องเอาไป ขายเนาะอือหือแล้วดูดิ ตัวเมียก็อายุเยอะมากแล้วนะครับ ตัวผู้ เก้าปีผมเอาตัวผู้เก้าปี ไปขายแล้วกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยได้มาสี่ร้อย โอเค อันนี้เอาตัวผู้เก้า <laughs> ตัวผู้เอาไปขายแล้วนะครับแล้วก็เหลือตัวเมียอายุสิบสี่ปีนะไม่รู้จะอยู่ได้ถึงมีลูกหรือเปล่านะครับไม่งั้นเราก็จะต้องอาจจะต้องซื้อตัวเมียมาเพิ่มนะเฮ้ยโหน้องเดิน น้องปีนขึ้นไปข้างบนครับ เอ๊ะตอนนี้เองเป็นเจ้าแล้วนะเองเป็นเจ้ากงแล้วนะเจ้าเสือรู้เปล่าเนี่ย <laughs> เสือบอกเออ โอเค อ่ะเรามาเริ่มภารกิจของเราได้แล้วนะครับโอ้โห เสียเวลาไปสักพักหนึ่งเลยนะภารกิจ ก่อนอื่นเราเริ่มจากไปดูก่อนนะครับว่าเราจะเอาสัตว์ตัวไหนเนี่ยมาลงในกรงของเรานั่นเองนะ จริงๆแล้วเต่าเนี่ยครับฮาดาบ้าเนี่ยก็เป็น เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการเงินใบไม้เยอะๆนะครับเต่าฮาดาบ้านะครับ ออกลูกเยอะนะครับแล้วก็ลูกโตไวนะครับแล้วก็ขายได้เป็นราคาแพงด้วยนะครับ นี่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  ลิงพวกนี้ครับนี่ที่เราจะเลี้ยงกันนะครับ โหแต่ราคาแพงมากเลยอะ ราคาแพงจัดๆเลยนะครับลิงตัวนี้เนี่ยแบบดีมาก ดีเลยอะ โหแล้วมีแค่ มีแค่นี้ด้วยนะ มีให้เลี้ยงแค่นี้ด้วยครับเนี่ย เป็นลิงญี่ปุ่นนะครับโอ้โหตังค์ไม่พอว่ะ ตังค์ไม่พอครับเราต้องหาสายพันธุ์อื่นละ โอเคเรามาดูลิงสายพันธุ์นี้กันบ้างนะครับ นี่นะ ตัวนี้นี่มันอยู่โซนไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อเป็นแถวแถบแอฟริกานะครับ โหสวยอยู่เหมือนกันนะ ก็อยู่ในโซนความร้อนประมาณนี้ได้นะครับเราไม่ต้องไปปรับความร้อนเขานะ เอ่อกรงเลเวลหนึ่งเลยนะครับนี่สูงแค่นี้นะ มีความแบบแม่น้ำด้วยครับความลึกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องการนะ อายุยืนได้ถึงยี่สิบห้าปีเลยนะครับโอ้โห ถือว่าใช้ได้นะ นี่นะครับแล้วก็เนี่ยที่ผมบอกนะครับ ให้คนเข้าไปในกรงได้ไหมนะครับเขาบอกว่า yes นะครับสามารถ ที่จะให้คนเข้าไปในกรงได้นั่นเองนะนี่จะเป็นอยู่กันเป็นฝูงนะครับจะมีตัวผู้หนึ่งตัว นะครับแล้วก็ตัวเมียสิบห้านั่นเองนะครับนี่ อ่ะถ้างั้นเรามาเลือกน้องๆกันดีกว่านะครับเอาน้องๆพวกนี้นั่นแหละนะครับเอามาอยู่ในสวนสัตว์ของเรานะมีตัวเมียตัวนี้ครับโอ้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแต่ว่าอายุเขาเนี่ย เก้าปีแล้วนะ อืม อันนี้ล่ะโหนี้สแตทไม่ดีครับตัวเมียอายุสองปีเองนะครับเออ หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะ ก็ได้อยู่นะครับ เอาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งนะ เรามาดูตัวผู้ครับตัวผู้ขอแบบว่าอายุแบบไม่เยอะมาก ตัวนี้ก็เลยเลยก็ได้นะ เออตัวนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย สองปีเองนะครับซื้อมาเลยแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยนะครับก็คือกรงเลเวลหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาล้อมนี่เลยนะครับกรงล้อมนี่เลย กรงใหญ่ๆเลยนะครับกรงลิง กรงลิงน่าจะใหญ่สุดเลยนะแล้วก็เออเปิดทางให้คนเดินเข้าไปครับคนเดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมา โอเค ลองดูครับ ก่อนอื่นเราเอากรงเลเวลหนึ่งมาก่อนเอากรงแบบไหนดีครับ กรงกระจกก็ได้นะครับกรงกระจกก็ได้นะเหมือนเดิมแหละ เราจะต้องห่างจากหมู่บ้านนิดนึงด้วยนะครับ <laughs> ต้องห่างจากหมู่บ้านนิดนึงด้วยนะ ไม่งั้นมันแบบว่าเสียงมันจะรบกวนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห กว่าจะสร้าง โอ้โห กรงมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ผมว่ากรงมันใหญ่กว่าช้าง ใหญ่กว่า โอ้โห ใหญ่กว่าทุกอย่างเลยครับ หรือว่าเราแบ่งครึ่งดีไหม แบ่งครึ่งแล้วสร้างอีกกรงหนึ่งดีไหมครับเนี่ย เออ มันใหญ่เกินนะผมว่านะ เอาดูไปดูสัตว์อีกสักตัวหนึ่งได้นะครับ ที่แบบว่า อีกกรงหนึ่งที่มันจะแบบเดินผ่านได้ด้วยอ่ะ จริงๆไอ้พวกนกพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันแบบ ออกลูกเยอะเกินไปหน่อย ดูแลค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวหาตัวอื่นดีกว่า เลี้ยงลุงไหมครับ ไม่เอาดีกว่านะ อืม ลุงมันเดินผ่านไม่ได้อะเดี๋ยวมันกัดเอานะครับ เออ มันจะเลี้ยงลุงซะหน่อย จริงเลี้ยงพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ย พวกนี้ก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเรียกมันว่าตัวอะไรอะ แต่ว่ามันน่าจะ เดินผ่านได้นะ หมายถึงว่า ผู้ชมน่าจะเดินผ่านได้นะครับ เนี่ย อ๋อ แต่ว่าเขาโซชายนะ ก็คือแบบว่า กลัวคนนะครับ อืม จริงๆ Red Panda น่าเลี้ยงมากเลยนะครับ Red Panda เนี่ย แต่ตัวนี้เจ็บนะ ร้อยสามหกเป็นไง เฮ้ย ดีอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะครับ ดูพีเดียดิ อ้าว แต่ว่าเกตเข้ากรงไม่ได้นะครับ อืม น่าเสียดายตรงนี้นะ ลูกค้าห้ามดูนะครับ ลูกค้าเข้าไปดูไม่ได้ ส่วนใหญ่ผมเห็นคนชอบเลี้ยงแบบพวกสิงโตเสือหรือว่า สัตว์ดุร้ายนะครับ ผมนี่เป็นสายแบบชอบเลี้ยงตัวน่ารักอะ่ะ เออดูดิโหดูคนขายสิงโตดิ ขายกันโคตรเยอะเลยนะครับ อ่ะ สรุปไม่เป็นไรนะครับ สรุปเอากรงเดียวนี่แหละ เพราะว่า เท่าที่เราลองหาหามาเมื่อกี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าแบบว่า ราคามันจะค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือบางตัวก็ไม่สามารถที่จะให้ลูกค้าเข้าไปข้างในกรงได้นะ อ่ะ เรามาใส่ประตูนะครับ ประตูที่จะให้ลูกค้าเข้าไปเดินนะ ประตูอยู่นี่นะครับ นี่ เกตเกต เกตเกต อันนี้เป็นเกตเกตนะครับ อ่ะ ใส่ด้านนี้ก็ได้นะครับ เราค่อยต่อทางมานะ น่าจะได้แหละ อ่ะ โอเค เกตเกตนะครับ เข้าทางเดียว ออกทางเดียว เข้าได้ เข้า เข้าได้ออกได้ ฝั่งนี้นะครับ เกตเกตนะ ชอบชื่อ เกตเกต เกตเกตเกต อ่า เราก็ต่อทางครับ เดี๋ยวลองต่อทางดูก่อนนะ ว่าได้หรือเปล่า อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เกตเกต ทำไมมันไม่เหมือนกันเลยอะ สองฝั่งมันไม่เท่ากันนี่หว่า สองฝั่งมันไม่เท่ากันนี่หว่า เออโห นิดเดียวน่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นิดเดียวครับ อย่าไปคิดมากนะ สองฝั่งมัน ไม่เท่ากันนะ มันไม่มีอะไรเท่ากันเสมอไป โอเค เราต่อทางให้คุณผู้ชมนะครับ เข้าไปเดินวนข้างในนิดนึงก็แล้วกันนะ เอาละ ได้เรียบร้อย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับเป็นยังไง <laughs> บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับเออตรงนี้มันบิดบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับ อันนี้คือผมตั้งใจให้มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะ คือไม่ได้ตั้งใจให้มันจะแบบตรงเป๊ะสวยหรูอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้คนเนี่ยเข้าไปเดินข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำธรรมชาติข้างในให้น้องด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราจะต้องมี เอ่อทางเดินของ staff นะครับเพื่อเป็นประตู staff นะ ประตู staff เอาเป็นประตูนี้ละกัน อืมประตู staff อยู่ฝั่งไหนดีครับ อยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะ อ่ะเวลา staff เข้าไปดูน้องนะครับก็เข้าจากฝั่งนี้ละกัน โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เราเอา น้องมาลงในกรงได้เลยครับโอ้โห เราจะได้สัตว์ตัวใหม่ของเราแล้วนะ นี่ครับโอ้โหแล้วแบบติดสีทองมาทั้งสองตัวเลยครับผม เซนทูซู มาแล้วน้องๆมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า <laughs> น้องๆตัวขนาดไหนนะ น่าจะตัวเล็กนิดเดียวนะครับดูดิ อุ้ย น่ารัก น่ารักเลยครับโหตัวผู้ตัวเมีย คนละขนาดกันเลยนะ อ่ะ stop เกมก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวคนมันจะเดินเข้ามานะ โหกรงใหญ่มากครับผมเนี่ย กรงใหญ่มากๆเลย อ่ะถ้างั้นเนี่ยเราต้องมาปรับ กรงกันนิดนึงนะครับน้องนี่ชอบอ่า ชอบหญ้าสั้นนะครับชอบหญ้าสั้นกับดินนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะ หญ้าสูงนี่ต้องเอาออกไปให้หมดเลยครับ ตรงไหนมันเป็นหญ้าสูงนะ อ่ะน่าจะได้ประมาณนี้นะ น้องต้องการต้นไม้สูงนะครับนี่นี่ต้นไม้สูงนะ ไอ้พวกต้นไม้สูงเดี๋ยวเราไปปรับเอานะครับนี่เดี๋ยวจะมีพวกแบบ เออนี่นี่นี่ที่เราจะต้องมาปรับนะครับ น้องชอบต้นไม้แบบ tropical นี่ครับเราเลือกเลย tropical อ่ะแล้วเราก็มาวาง ต้นไม้ต่างๆนะครับลง เฮ้ยโอ้โหอันนี้ วางต้นแรกก็ไม่ได้เลย เราต้องดูด้วยนะครับว่าน้องชอบหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหม น้องไม่ชอบอ่ะ อุ้ยไม่ชอบสักอย่างเลยครับ ต้นไม้เตี้ยๆนี่ไม่ชอบหมดเลยนะ เฮ้ยนี่ได้อยู่ครับ แบบชอบแบบโซนแอฟริกาหน่อย เปลี่ยนความสูงความต่ำบ้างนะครับ คือถ้าต้นไม้ถ้าต้นไม้ไม่สูงจริงคือน้องไม่ชอบเลยครับน้องลิงพวกนี้นะ เออน้องเขาชอบแบบต้นไม้สูงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องหาต้นไม้สูงสูงมาให้เขานะ เออถ้าไม่สูงจริงนี่คือไม่เอาเลยครับคือเขาไม่ชอบเลยนะ อ่ะต่อมาเรามาใส่ที่อยู่แล้วก็ของเล่นให้น้องนะครับ โดยเราก็มาที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือกไปที่ species น้องก็คือตัวนี้นะครับน้องมันชื่อตัวละเมออ่ะผมก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าตัวละเมอมันคือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะจุดวางอาหงอาหารนะครับก็ ใส่ไว้ใกล้ๆคนดูนะครับ ใส่ไว้หลายๆจุดนะครับเออเพราะว่าเดี๋ยว น้องเขาจะได้มากินนะครับ อ่ะบ้านพักน้องนะครับก็อาจจะ แบบธรรมดาธรรมดานะครับเพราะว่า จริงน้องจะบินปีน บินอะไรปีนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หาบ้านพักแบบ easy easy นะครับเรียบๆให้น้องแล้วกันนะครับ ตามจุดต่างๆเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่ของเล่นมาให้น้องด้วยนะครับจุดที่จะ entertainment น้องได้นะครับใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันนะ อ่ะสปริงเกอร์ด้วยนะครับอืมใส่ไว้เวลาแบบน้องร้อนๆนะครับ ก็จะได้มาเดินเล่นนะครับตากน้ำตาก ละอองน้ำให้มันหายร้อนนะ เรียบร้อยครับนี่นี่นี่ใส่คีย์บอร์ดไปด้วยเผื่อน้องจะเล่นคีย์บอร์ดให้คนดู โอเคน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาเพิ่ม staff นะครับเพื่อที่จะมาดูแลน้องในกรงนี้นะครับอ่ะเราต้องเพิ่มใครบ้างนะ staff ก่อนอื่นเลยก็คือ keeper ครับต้อง เยอะหน่อยนะเอามาสักสองคนแล้วกัน อ่าแล้วก็ Security หนึ่งคน หมอหนึ่งคนครับ Mechanic อีกหนึ่งคนแล้วกันอ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้เขาไปอยู่ work zone เช็ค work zone ก่อนครับ work zone ไหนดี เช็ค work zone แป๊บนึง หรือ new work zone ไปเลยก็ได้นะ เรา new work zone ไปเลยก็ได้นะครับ new work zone ก็เลือกกรงเลือกกรงอันนี้นะ ชึบมาแล้วก็ เลือกเป็น เป็น work zone ที่หกนะครับก็เลือกมาทั้งหมดนี้แหละ ชึบห้องน้ำด้วย โอเค ก็เป็น work zone อันนี้ก็แล้วกันนะครับ work zone หก เปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนชื่อเป็น monkey แล้วกันนะครับ แล้วก็เราก็ส่งคนพวกนี้ไปอยู่ work zone ที่หก เรียบร้อยกด play เอาละครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับ work zone ใหม่ของเรา เอาน้อง เป็นไรครับ ทำไมน้องนิ่งอ่ะ น้องบอกว่าน้องหิวนะครับ ทำไมน้องหิวอ่ะทำไมน้องไม่ไปกินอ่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เอาอาหารมาให้แล้วครับ น้องหิว เหนื่อยใหญ่เลย มาแล้วของกินมาแล้ว โอ้โห มากินเร็ว <laughs> เหนื่อยใหญ่เลยครับ โอ้ลำบากแล้วนะ มันไกลเกินใช่ไหม นู่นนะครับ วิ่งมานี่อ่ะ โคตรไกล <laughs> วิ่งมาให้อาหารโคตรไกลเลยครับ สู้ๆนะสตาฟ โอ้นี่ยังต้องมาดูด มาดูดสิ่งปฏิกูลอีกครับ โอ้โห อ่ะเราให้คนมา research น้องลิงหน่อยครับ อ่ะ research หน่อยนะ คุณหมอ เฮ้ย คนเริ่มเข้ามาแล้วครับ กลุ่มแรก โอ้ my god อ่ะ stop เกม เพราะว่าอะไรครับ เราขาดอะไรครับ ถังขยะไง นะ ถังขยะกับซุ้ม donate ถังขยะต้องมาครับ ปึ๊บ ถังขยะทั่วทุกมุมโลก ถ้ามีทางเดินต้องมีถังขยะนะครับ ไม่งั้นเนี่ย คนมันทิ้งกันมั่วซั่วนะครับ อ่ะ วางกล่องโดเนทด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆถังขยะเหมือนเดิมนะ โยนให้ถูกนะ ไม่ใช่โยนเงินลงถังขยะนะทุกคน อ่ะ หวังว่าในอนาคตเราจะมีลิงเยอะกว่านี้นะครับ โอ้แสดงว่าเนี่ยเราลงจอดสถานีนี้ครับ แล้วก็เดินเข้า โอ้โห สบายใจ สบายใจ ถ้างั้นเนี่ยเราต้องแบบติดป้ายครับ ติดป้ายข้างหน้านะ เกี่ยวกับลิง โอเค ต้องมีแล้วแหละ เรียบร้อยครับ ติดป้ายน้องลิงสองด้านเลย โอ้โห คนเริ่มมาแล้วนะ คนเริ่มเดินแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหม คนเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ เดินมาแล้วนะ นี่มาดูน้องลิงครับ ยืนดูเลยครับนี่เป็นไง ดูน้องลิงกำลังเล่นซีดี เล่นซีดีทีดีเถื่อน ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยโหเป็นไงใส่หมวกด้วยวันนี้ โอ้เราวิ่งผ่านคนแบบไม่กลัวเลยครับ คนเยอะแล้วนะเนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวเองนะครับ คนก็เข้ามาเพียบเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับโอ้โห ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อยู่พอสมควรนะ ที่เราสร้างกันมาโอ้โห เดี๋ยวใน part หน้านะครับ part วันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาแนะนำนะครับในแต่ละกรงนะครับว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ย เขาแบบมีพฤติกรรมยังไงบ้างอาศัยอยู่ที่ไหน แล้วก็จะแนะนำในแบบเชิงสารคดีนิดนึงนะครับว่าเออแบบว่าเขามีพฤติกรรมยังไงกินอาหารอะไรนะครับแล้วก็เขาชอบผู้คนหรือเปล่านะดูคนเริ่มเยอะแล้วนะครับผม เออวันศุกร์ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายของ Planet Zoo แล้วนะครับ โหดูดิ ดูคนข้างบนนี้ดิโคตรเยอะเลยนะ เออโหดูดิครับ โหเป็นภาพความสุขนะครับตอนนี้คนพันเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหม เราเล่นระบบแฟรนไชส์ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเงินหมดนะครับ <laughs> บริหารดีๆเราก็รวยได้นะครับนี่ก็คือรวยเลยนะ เฮ้ยเอาว่า แพนด้าเราตั้งท้องแล้วครับผม เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวแล้วอีกคือ เรามาดูในเรื่องของสวนสัตว์ของเรานิดนึงนะครับแล้วก็ไปดูที่อันนี้โอเคครับ นี่เห็นไหม เกือบเต็มแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับแต่ว่าเราได้แบบไอ้นี่ของดาวเต็มแล้วนะ โอ้โหถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ย เต็มแล้วนะครับ marketing ก็เต็มอะไรก็เต็มนะครับ เกือบจะห้าดาวหมดแล้วอะ เฮ้ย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  เอาว่า เอาเลยครับเตรียมพร้อมจะมีลูกครับ มาถึงก็เอาเลยนะเองอะฮะ แน่นอนอยู่แล้วครับเจ้านาย <laughs> โอ้กินน้ำครับกินน้ำ โอ้โห ดีจัด อยากไปสวนสัตว์ตัวเองเลยอ่ะ เอออยากไปเดินเล่นที่สวนสัตว์ตัวเองเลยครับอืม มันน่าจะมีแบบโหมดบังคับตัวละครได้นะ จะดีมากๆเลย นี่ครับตอนนี้เขียวหมดเลยนะครับในเรื่องของ education อะไรต่างๆก็ ค่อนข้างที่จะดีนะ อืมถือว่าผ่านนะครับถ้าเล่นแบบนี้ผ่านนี่ sandbox ก็สบายครับบอกเลย อันนี้ก็คือแบบว่าเราเล่นแบบว่าพิสูจน์ตัวเองนิดนึงนะ แล้วก็สรุปว่าเราก็ทำได้นะครับ ในเรื่องของแฟรนไชส์นะครับ รอดนะ โอเคนะครับ ก็ลาไปกับภาพของน้องละเมอนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม ยังไงน้องกำลังย่อง <laughs> กำลังย่องมานะครับ กำลังย่องมากดไลค์ Subscribe คลิปนี้นะครับผม อ่ะโดดละ โดดละ โดดโชว์ไปหนึ่งที โดด อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โดดมากระพุงกระแทกขนาดนี้ โอ้ my god ไอไอก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ พูดถึงเหล่าสัตว์เลี้ยงนะครับ ในสวนสัตว์ของเรานะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคุณลักษณะยังไงบ้างนะครับ มีธรรมชาติยังไงกันบ้างนะครับผมแบบสารคดีนะ เฮ้ย น้องกอดกัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ